เอาเลยครับคุณผู้ชมก็สวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง โอเวอร์โซน นะครับผมก็วันนี้คุณผู้ชมก็น่าจะเห็นตามปกคลิปกันมาแล้วใช่ไหมครับผมก็คือคลิปนี้เนี่ยผมจะมาพาไปดูเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับเขาเรียกว่าอะไรอะฮาโลวีนนั่นเองนะครับต้อนรับฮาโลวีนนั่นเองนะครับก็คือเดือนตุลาก็จะเป็นเดือนของฮาโลวีนนั่นเองนะครับซึ่งเดี๋ยวของเซิร์ฟไทยเนี่ยคุณผู้ชมก็น่าจะเห็นกันไปแล้วว่าเขามีแจกชุดฟรีด้วยนะสำหรับใครที่ยังไม่รู้เนี่ยคนลุกสู้มุ่งสู่ login ใช่ไหมคุณผู้ชมนี่ก็คือเขาแจกชุดฟรีด้วยแล้วก็ตัวนี้คิวให้ล้มสะสม Booyah ผมก็เคยทำคลิปไปแล้วนะครับก็น่าจะรู้แล้วว่าหาจากไหนก็สามารถหาโทเค็นกระโหลกดำได้ที่กล่องศพเลยนะครับเพื่อแลกเปิดหัวแบบเท่ๆแบบนี้ฟรีๆเลยนะครับอ่านี่เลยนะครับเป็นกิจกรรม Log in Love นั่นเองนะคุณผู้ชมก็คือตัวนี้ก็คือจะเป็นกิจกรรมให้เราเนี่ย login ครบเจ็ดวันนะครับก็คือตั้งแต่วันนี้วันที่ยี่สิบห้าจนถึงวันที่สี่เนี่ยให้เรา login ทุกวันทุกวันทุกวันก็จะได้รับชุดนี้ไปเลยฟรีๆก็คือจะเป็นชุดอะไรเนี่ยเซต Rock and Love นั่นเองนะคุณผู้ชมก็คือจะเป็นกิจกรรมสามสิบเอ็ดตุลาคมนั่นเองนะครับก็ปลายเดือนนั่นเองของเดือนตุลานี้ก็คือจะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับฮาโลวีนนะครับก็จะมีชุดแจกบ้างชุดขายบ้างก็และนี่ก็คือจะเป็นชุดแจกของเซิร์ฟไทยนั่นเองนะครับก็คือจะเป็นชุดผู้หญิงคนนี้นั่นเองนะครับก็แนะนำคุณผู้ชมให้ login ทุกวันเนาะเพื่อจะได้รับของฟรีก็แค่เข้ามา login ใครที่ไม่ได้ว่างเล่นก็เข้ามา login แค่นี้ก็ได้รับชุดไปเลยนะครับก็คือรู้สึกว่าเขาจะมีให้ login สิบวันนะคุณผู้ชมในสิบวันเนี่ยคุณผู้ชมจะต้อง login ให้ได้เจ็ดวันนั่นเองนะครับแล้วก็ต่อไปนะครับก็คืออัพปืนให้ปัง เอ เค ตัวนี้ก็เก็บไปเลยแล้วกันนะครับแต่ผมก็ได้มาแล้วนะครับโอเคตัวนี้ก็เก็บไปเนาะเส้นทางตัวนี้ก็ได้รับเป็นตัวมีดอ่า Booyah Slasher ด้วยนะคุณผู้ชมก็คือแค่คุณผู้ชมเนี่ยลงเล่นให้ครบยี่สิบเกมก็รับไปเลยฟรีๆนะครับเป็นมีด Booyah นั่นเองนะครับผมเคยรีวิวไปแล้วด้วยเนาะสำหรับมีดตัวนี้ก็แนะนำอย่าพลาดนะครับก็คือตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้าจนถึงวันที่สองเลยนะครับสองพฤศจิกายนเลยนะครับนานยาวๆไปเลยนะครับก็อย่าลืมมาเล่นกันด้วยยี่สิบตาก็เล็กๆน้อยๆนะครับคุณผู้ชม ก็ไปเล่น สี่ วี สี่ ก็จบง่ายนะคุณผู้ชมโอเคประมาณนี้เลยสำหรับเซิร์ฟไทยนะคุณผู้ชมแจกชุดนี้ฟรีเดี๋ยวเราไปดูที่เซิร์ฟนอกกันบ้างดีกว่าว่าเซิร์ฟนอกเนี่ยเขาจัดการยังไงเกี่ยวกับกิจกรรมฮาโลวีนมีกิจกรรมอะไรเข้ามาบ้างสายฟรีของเขาเนี่ยมีอะไรแตกต่างจากเซิร์ฟไทยบ้างจะได้แลกเปลี่ยนกันนะครับก็ถ้าใครอยากดูก็เดี๋ยวฝากกดไลค์เป็นกำลังใจผมด้วยแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับไปกันเลยเอาละคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็มาในอีกเซิร์ฟเวอร์หนึ่งแล้วนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นกิจกรรมของสายเติมนะรู้สึกเป็นกิจกรรมฮาโลวีนของสายเติมแต่ของสายฟรีเขายังไม่เข้ามานะครับเขาก็น่าจะแจกชุดเหมือนกับเซิร์ฟไทยได้แหละนี่ก็คือมีกล่องมาด้วยนะคุณผู้ชมนี่มีกล่องให้เราเนี่ยสุ่มเพื่อแลกเป็นชุดเก่าๆนั่นเองฮาโลวีนเก่าๆก็คือของปีน่าจะเป็นสองพันสิบแปดนะชุดนี้นะถ้าใครทันก็มาคอมเมนต์กันหน่อยแล้วกันนะครับบอกเลยว่าแบบชุดเก่ามากๆตัวนี้เนี่ยชุดแม่มดเนี่ยโคตรน่ารักเลยคุณผู้ชมชุดหมวกแม่มดเนี่ยเนี่ยน่ารักจัดอะคุณผู้ชมนี่มันเท่อะมันน่ารักดีคุณผู้ชมใครมีใครอ่ามีใน ไอ ดี ก็มาคอมเมนต์กันหน่อยใครทันนะครับรู้สึกว่าอ่าในสองพันสิบแปดมั้งรู้สึกว่าจะอยู่ในตู้หรือเปล่าเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะคุณผู้ชมแล้วก็มีชุดแจกฟรีตอนนั้นก็คือน่าจะเป็นชุดอะไรนะ ที่เป็นอ่าตัวเหมือนตัวยักษ์เขียวนั่นเองนะครับเออเขาแจกฟรีนะตอนนั้นในฮาโลวีนตอนนั้นนะครับเออแล้วก็เขามีกิจกรรมด้วยนะสำหรับเซิร์ฟนี้ก็คือเขามีกิจกรรมของสายเติมด้วยไหนนะไหนนะก็คืออยู่ที่หน้าตรงไหนนะเอ่ยนี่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 เฮ้ยไม่ใช่ดิคุณผู้ชมไหนนะ อยู่ตรงไหนเอ่ย เออนี่ก็คือจะเป็นโทเค็นที่แลกเป็นแบบชุดนั่นเองนะครับซึ่งโทเค็นนี้ก็คือเสียเพชรเมื่อกี้ที่ผมเคยรีวิวไปนั่นเองนะครับนี่มันอยู่ที่ประกาศนั่นเองนะครับนี่ก็คือจะเป็นตัวนี้เลยนะคุณผู้ชมก็คือจะเป็นชุดมาใหม่นั่นเองนะครับแล้วก็ผสมกับชุดเก่านั่นเองนะครับนี่ก็คือจะมีให้เราเลือกนะครับว่าเราจะเอาชุดไหนนั่นเองนะครับแล้วก็ทำการสุ่มแล้วก็นำโทเค็นไปแลกนั่นเองนะครับนี่ก็คือชุดเพิ่มมาใหม่ก็คือจะเป็นชุดนี้เลยนะครับมันชื่อว่าอะไรเนี่ยอ่าไม่รู้ชื่อว่าอะไรนะคุณผู้ชมแต่เป็นชุดฮาโลวีนใหม่นั่นเองนะครับโอเคแล้วก็มาให้เลือกหนึ่งชุดแล้วก็เลือกเป็น skin ปืนที่เราอยากได้เองนะครับโอเค ก็อ่าเลือกไปอีกอันหนึ่งปุ๊บโอเคแล้วก็ อ๋อยังไงเนี่ยคุณผู้ชมทำไมมันยังไม่ได้อะ หรือว่าเราต้องเลือก ชุดที่ไม่ต้องการหรือยังไงอะคุณผู้ชม ปึ๊บปึ๊บทำไมไม่ได้อะ ทำไมมันกดตกลงไม่ได้คุณผู้ชมหรือว่ากิจกรรมมันยังไม่เริ่มนะน่าจะกิจกรรมยังไม่เริ่มเนี่ยก็คือมันจะเริ่มในอีกสิบเจ็ดชั่วโมงใช่ปะคุณผู้ชมอ่ะ เฮ้ยมันยังไม่มาสิบเจ็ดนาทีนั่นเองนะครับยังไม่มานั่นเองนะครับเออมันต้องรอแหละก็คือยังเล่นไม่ได้เนาะกิจกรรมตัวนี้ก็ถือว่าอ่าเป็นกิจกรรมดีเหมือนกันนะเนี่ยคุณผู้ชมอ๋อมันเราต้องเลือกแต่ละเซตนั่นเองนะคุณผู้ชมอ๋อ มีเลือกเซตนะคุณผู้ชมอ่ะเราเลือกไปทุกเซตดูดิว่าได้ไหมโอเคเลือกไป โอเคได้แล้วคุณผู้ชมนี่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราเลือกชุดดิเออโอเคเลือกถูกแล้วคุณผู้ชมไป confirm โอเคนี่ก็คือจะเป็นกล่องสุ่มนั่นเองนะครับเออกล่องสุ่มนี้ก็คือจะมีอ่าผ้าปิดปากด้วยนะครับโคตรเท่นะบอกเลยนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะลองสุ่มไปดูดีกว่านะครับปึ๊บ เฮ้ย กล่องโคตรเท่เลยคุณผู้ชม กล่องโคตรสวยอะคุณผู้ชมดูดิเป็นกล่องผ้าปิดปากนั่นเองนะครับโอเคแล้วก็ชุดสูงสุดของเราก็คือจะเป็นตัวนี้ที่เราอยากได้ก็คือเราต้องเอาเป็นโทเค็นนั่นเองนะครับเป็นโทเค็นตัวเนี้ยเป็นแบบโลงโลงหรือเปล่าเขาเรียกเป็นโรงหรือเปล่าเออใช่ใช่น่าจะใช่แหละคุณผู้ชมเดี๋ยวเราสุ่มทีละ หนึ่งดีกว่าเพราะว่างบไม่ค่อยมี <laughs> เฮ้ยเฮ้ยได้เฉยอะได้โทเค็นเฉยอะเฮ้ยเอาว่ะคุณผู้ชมเอาว่ะไป ทีละกล่องก็ยังได้อะคุณผู้ชมดูดิเฮ้ยไม่ได้ว่ะ ไป ยังได้อยู่ยังได้อยู่อ่ะได้อีกรอบนึงนะคุณผู้ชมไป ผลานผลานเพชรผลานเพชรไป เฮ้ยได้ปะ เฮ้ยเฮ้ยได้สองโทเค็นว่ะเอาเรื่องอยู่คุณผู้ชมดูดิ กิจกรรมตัวนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันก็คือสูงสุดก็คือจะเป็นชุดตัวนี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูเซิร์ฟที่แบบเขาแจกชุดฟรีที่แบบผมบอกได้เลยว่าน่ารักมากๆเลยเป็นชุดที่แบบผมอยากได้นะเป็นชุดผู้หญิงที่แบบแฟชั่นที่น่ารักมากอยากให้แจกฟรีนะคุณผู้ชมแต่ก็เซิร์ฟไทยเขาแจกชุดนั้นไปแล้วก็ไม่มีทางที่จะแจกชุดนี้แล้วนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าจะเป็นชุดอะไรไปกันเลยเอาโอเคคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็ย้ายมาในเซิร์ฟดังกล่าวแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าชุดที่แบบผมบอกว่าน่ารักมากเนี่ยมันเป็นชุดอะไรนะครับบอกเลยว่านี่แอบเห็นไปแล้วใช่ปะโอ้โหว่าจะพูดยาวๆหน่อยแม่ว่าจะพูดบรรยายหน่อยว่ามันจะเป็นขนาดไหนแต่ไม่ต้องลุ้นกันแล้วนะครับก็คือจะเป็นชุดนี้นั่นเองนะครับโคตรน่ารักอ่ะคุณผู้ชมแบบผมสีม่วงอ่ะเฮ้ยน่ารักจริงคุณผู้ชมไหนนะ นี่เป็นกิจกรรม Booyah ใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ตรงไหนนี่ น่ารักมากคุณผู้ชมกิจกรรมตัวนี้เนี่ยเขาแจกฟรีนะคุณผู้ชมนี่ก็คือจะเป็นน่าเป็นเซิร์ฟอะไรสักอย่างเลยแหละคุณผู้ชมก็คือโอ้โหน่ารักจริงอ่ะกิจกรรมก็คือเริ่มตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดเดือนตุลานะครับก็คือจะเป็นวันฮาโลวีนพอดีใช่ปะแล้วก็จนถึงวันที่สองตุลาเลยนี่ก็คือน่าจะเข้ามา login เพื่อรับฟรีนั่นเองนะครับและก็เขาแจกชุดฟรีในกิจกรรมตรงนี้นั่นเองนะครับนี่ก็มีตั้งแต่แจกคูปองโกรยัลนะครับมีตั้งแต่อาหารคู่หูนะครับมีชิ้นส่วนความทรงจำแล้วก็จะมีตัวสุ่ม อีโวนะครับวิธีการได้รับของเซิร์ฟเขาทำยังไงครับผมก็เหมือนกับเซิร์ฟไทยเลยแต่กิจกรรมเขายังไม่เริ่มนั่นเองนะครับเอามาให้ดูต่างหน้าเฉยๆแบบเอ้ยกระตือรือร้นหน่อยอยากเข้ามาเล่นหน่อยโอ้โหแบบน่ารักจริงชุดนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวผมรู้สึกว่าผมมีวิดีโอประกอบอยู่สำหรับชุดนี้นะคุณผู้ชมนี่เดี๋ยวจะขึ้นให้ดูเลยนะครับนี่ นี่ผมชอบทรงผมเขามากอะสีม่วงแบบน่ารักจริงอะคุณผู้ชมแล้วก็มีปีกค้างคาวเล็กๆด้วยแล้วก็มีแบบอ่าคาดผม devil ด้วยนะครับ devil ด้วยเอ้ยเท่จริงคุณผู้ชมผมว่าถ้าแบบเข้าเซิร์ฟไทยก็น่าจะต้องเสียเพชรแล้วนะครับ <laughs> อยากได้ฟรีอ่ะเอ้ยเซิร์ฟไทยก็แจกชุดนั้นไปแล้วก็ชุดนี้ก็อาจจะหมดสิทธิ์ไปนะครับผมบอกเลยเลยว่าชุดนี้นะของเซิร์ฟนี้ก็แจกฟรีเนาะเอ้ยอิจฉาว่ะคุณผู้ชมดูดิอยากได้อ่ะอยากได้จริงคุณผู้ชมน่ารักทรงผมม่วงเนี่ยเดี๋ยวใครชอบเหมือนผมก็มาคอมเมนต์กันหน่อยละกันนะครับก็สำหรับกิจกรรมของเขาก็คือเข้ามา login ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด จนถึงวันที่ เก้า ก็คือ login ต่อเนื่องเป็นเวลา ห้า วันนั่นเองนะครับก็จะรับชุดไปเลยฟรีๆเช่นกันกับเซิร์ฟไทยก็คือเซิร์ฟไทยเนี่ยเริ่มไปแล้วนะครับ login วันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบห้าจนเป็นต้นไปเลยครับก็คือจะได้รับชุดฟรีไปเหมือนกันนะครับเดี๋ยวใครชอบชุดนี้ก็มาคอมเมนต์กันหน่อยละกันนะครับโอ้โหและนอกจากชุดใหม่หรือว่าแฟชั่นใหม่เมื่อกี้ที่ผมเอานำเสนอไปนะครับก็คือจะมีแบบพวกอ่า skin หมวกด้วยนะคุณผู้ชม skin หมวกเลเวลศูนย์ หนึ่งถึงสามเลยนะคุณผู้ชมก็คือจะเป็นหมวกตัวนี้เลยนะครับอ่ามีอะไรอีกคุณผู้ชมมี skin กระเป๋ามี skin กระทะมาใหม่โอ้โหแล้วก็ยังมี skin กล่องศพที่อาจจะแจกฟรีด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าอันไหนแจกฟรีอันไหนขายกิจกรรมยังไงก็ค่อยมาลุ้นกันนะครับแต่ก็ประมาณนี้เลยนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นการนำเสนอเป็นเซิร์ฟนอกนะครับเพื่อแบบอ่าให้เห็นความแตกต่างระหว่างแต่ละเซิร์ฟกันก็แล้วกันนะครับคุณผู้ชมก็ไม่ต้องน้อยใจไปนะครับเอาเป็นว่าเซิร์ฟไทยเขาก็มีแจกเหมือนกันนะครับถึงแบบไม่เหมือนชุดเดียวกันแต่ก็อยากเอามาให้ดูนะครับว่าเซิร์ฟนอกเนี่ยมันเป็นยังไงจะได้แลกเปลี่ยนกันนะครับก็โอเคก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปวิดีโอของผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ภายในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ